อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่ามื้อนี้ก็สิมาพาซ่อมพาลุยอีกเด้อครับ เสียอีกแล้วครับ เครื่องใช้ในบ้านนี่แหละครับ อ่า ใช้งานมาหลายปีครับก็มีโอกาสพังเนาะครับเนาะอ่าสิพาพาซ่อมพาลุยกันอ่า สิ ร่วงสิ รุ่งหรือสิร่วงกับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ โอเคครับ อ่ามาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งครับมื้อนี้ก็มีแนวมาให้ซ่อมอีกแล้วครับ มีแนวเสียอีกแล้วครับ เออก็คือว่าล่ะเนาะใช้มาหลายปีครับ น้ำบ่ไหลครับ ปัญหาคือน้ำบ่ไหล อ้าวไฟก็เสียบเลยครับ เสียบไฟเรียบร้อยเนาะ ก๊อกน้ำก็เปิดเรียบร้อยครับ ปัญหาคือน้ำบ่ไหล อ่ะกดเข้าไป อ่าได้เลือกมาแล้วนะครับน็อตสองตัวนะครับน็อตสองตัวอยู่ทางหลังนี่นะครับเด้อ นี่แหละอยู่ทางหลังนี่มันสิขันอยู่ทางหลังนี่แหละแถวๆนี้แหละครับทางหลังนี่แกะออกมาแล้วสองตัวฝั่งละตัวครับ แล้วก็เปิดออกมาเลย เปิดออกมาก็สิพ้อนี่แหละครับด้านนี่แหละครับ สิเป็นในตัวนี้แหละครับเนี่ยโอ้ยังบ่ได้ถอดปลั๊กเลย เดี๋ยวอนุญาตถอดปลั๊กก่อน คิดว่าสองตัวนี้แหละครับ คิดว่าตัวนี้แหละตัวใจน้ำเนี่ยแหละเสีย เดี๋ยวต้องได้สั่งซื้อครับ อืมตัวนี้นะครับ ซื้อตัวนี้มาเปลี่ยน เดี๋ยวครับรอสั่งก่อนนะครับเด้อโอเคแค่นี้ก่อนครับ นี่ครับเห็นรอยแตกอยู่ครับรอยแตกตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นิดนึงตรงนี้จะเยอะกว่าฝั่งนี้ ต้องได้สั่งอะไรครับสั่งอะไรจากนู่นละ Shopee Lazada เนี่ยแหละครับ ถ้าไผบ่รู้จักมึงสั่งสั่ง Shopee Lazada ได้เลยครับเด้อ โอเคครับ วันนี้ก็ได้สั่งมาเลยครับอะไรนะครับอะไรอะไรตัวนั้นแล้วครับนะ สั่งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมาเปลี่ยนครับทำการเปลี่ยน ตัวนี้ก็รื้อออกมาเดี๋ยวแบบนี้แล้วเนาะ วิธีถอดก็บ่ยากครับถอดสายไฟมันออกสองข้าง สองฝั่งนี่แหละครับแล้วก็งัดเลยครับงัดงัด งัดดึงถอยหลังจังหน่อยมันก็ออกแล้วครับ วางไว้ เอาตัวนี้เข้าเลยครับเขาเบิ่งค่าเบิ่งอย่างมันเรียบร้อยแล้วเนาะตั้งแต่เราสั่ง อันนี้ก็ยัดซุกไปเลยครับ หัวสองหัวเนี่ยยัดเข้าไป กดตัวนี้ลงครับ เออเสียบ แจ็คตัวนี้เข้าครับ สองฝั่งครับ ให้มันอยู่ฝั่งไปฝั่งมันแหละครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาหมุนเขาเลยครับ หมุนเข้าไปกับวาล์วตัวจ่ายน้ำนี่แหละครับ หมุนให้แน่นเลยครับ อ่ะ เอาพอแน่นแล้วก็เปิดน้ำเลยครับ เปิดวาล์วน้ำเลย โอเคครับ ตัวนี้เอาออกมา เสียบปลั๊กเลยครับ อ่ะ ทดสอบดูก่อนครับอันนี้กดไปก่อน ลองเปิดเลยครับ เครื่องกำลังทำงานครับ เบิ่งดูลุ้นเบิ่งน้ำสิไหลปะครับ เออ โอเค มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไหลตามปกติแล้วครับ โอเค โอเค สวัสดีครับ แค่นี้แหละครับ